สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมูคือเก่าเลย เอฟ ซี มื้อนี้พามาเบิงฮอยบ่างกินบักม่วงป่า เอฟ ซี ครับ เป็นวิทยาทานเนาะ เอฟ ซี เนาะบ่างเขาต้องเข้าใจนะครับ ว่าบ่างเป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับผิดกฎหมายบ่สามารถล่าได้นะครับ ผมที่พามาเบิงนี่คือพามาเบิงเพื่อจะได้รู้ว่าผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมนี่คือการกินของบ่างนะครับ ผมนี่ครับ กระจายจังซี่ เอฟ ซี เปลือกบักม่วงครับกระจายนี่ครับนี่ฮอยกิน น่าจะเข้ามื้อคืนครับนี่ใหม่ๆเลย เอฟ ซี ฮอยกินใหม่ๆครับ เข้ามื้อคืนนี่ครับผมบักม่วงต้นนี้คือบักม่วงกล้วย เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวหมูให้เบิ่งจักสิเห็นบ่เนาะนั่นครับฮอยกัดฮอยกินอยู่มันมืดโอ้ยบักม่วงครับ มันจะมีบักม่วงอยู่หน่วยหนึงแหละครับอันมีฮอยถือกัดอยู่นั่น เอฟ ซี เหลืองๆอยู่นั่นมันมืดเนาะจักสิแนมเห็นบ่เห็น กัดทั้งต้นนี่ครับกระจายเลย เอฟ ซี นี่นี่แหละครับบ่างครับนี่เขาเอิ้นบ่างกินบักม่วง เปลือกกระจายจังสั้นละนั่นกระจายจังสั้นละครับเศษบ่ใหญ่เศษบ่ใหญ่ครับฮอยเขาน่าจะเข้ามื้อคืนครับ เอฟ ซี ครับบ่างกระแตบ่างกระรอกเนาะเขาอาจจะเอิ้นกันจังสั้นเนาะอีสานเอิ้นคำเดียวคือบ่างแหละครับตัวน้อยครับตัวบ่ใหญ่ส่ำหนูท้องขาวนั่นละแต่ว่ามีพังผืดเนาะเขาสิมีพังผืดเขาจะบินได้เซินได้นี่ครับฮอยกินครับฮอยบ่าง ต้องย้ำนะครับ ผมว่าบ่างเป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ ผมบ่สามารถล่าได้เนาะผิดกฎหมายกฎหมายคุ้มครองเนาะร่องรอยการกินเนาะ เอฟ ซี เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับว่ามันจะแตกต่างกันกับฮอยกินของไอ้กระรอกเอ้ยกระแตนะครับ ผมกระแตที่เขาหากินกับพื้นดินนะครับ เอฟ ซี เปลือกมันจะต่างกันการกระจายของเปลือก เดี๋ยวจะให้กันเบิ่งเดี๋ยวผมจะหาให้เบิ่งก่อนว่าฮอยกินกระแตกินจังไดเนาะเข้าโซนนี่ครับ เป็นบ่างตัวเดียวเนาะ เอฟ ซี นี่นี่นี่ครับกระแตครับ กระแตเขาจะกินเปลือกเปลือกจะเหลือเป็นเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ผมนี่แล้วก็แล้วก็กระจายบ่ไกลนะครับ ผมนี่ต่างกันนะครับ ผมชิ้นมันจะใหญ่กว่ากันเนาะสำหรับกระแตเนาะ เอฟ ซี คันบ่างมันจะเป็นเศษเล็ก ๆ นะครับ ผม เศษของไอ้บักม่วงเล็กๆ เขาจะกินต่างกัน มีฮอยคนมาเลาะมาเบิ่งคือกัน เอฟ ซี เออแต่เพิ่นได้มาถ่ายคลิปคือบ่าวหมูบ่กะบ่รู้เนาะในส่วนนี้ แต่ว่าบ่าวหมูนี่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเป็นวิทยาทานเนาะอันนี้ก็เป็นบ่างคือกันครับนี่บ่างนี่ครับบ่างกระจายเนาะเศษน้อยๆกระจายนี่นี่เขากินครับนี่ ลูกมันจะอยู่ส่วนลูกอยู่โซนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเปลือกเขาจะกระจายนะครับ ผมนี่เปลือกกระจายนะครับ นี่บ่างนะครับ ผมฮอยบ่าง เปลือกกระจายเป็นฮอยบ่างเนาะฮอยบ่าง เขาเจ้าเขาเขามากินบักม่วงนะครับ เอฟ ซี บ่างเป็นสัตว์ป่าบักม่วงนี่ก็เป็นบักม่วงป่าเนาะเขาเจ้าจะกินบักม่วงป่านำกัน สัตว์ป่ากินของป่า ไอ้ต้นบักม่วง เขาเจ้าปลูกไว้ตั้งหากะบ่กินได้ เอฟ ซี เอามาปลูกไว้อยู่ในทงในทาบ่กินครับ เขาบ่เข้าบ่กินเอ้าสาวหน่อยเจ้าบ่มาเก็บเอาบักม่วงกล้วยดิโอ้ยหล่นหลายคักนี่ เอาไปไว้เฮียน ให้มันสุกเที่ยๆก็กินนี่ครับฮอยกระแต นี่เปลือกเห็นบ่ครับการกินการฉีกของเขานี่เขาจะฉีกเปลือกใหญ่ครับ ฉีกเปลือกใหญ่มันสิบ่เป็นสิ้นเป็นฝอยคือ ไอ้บ่างเขากินนะ เอฟ ซี นั่นล่ะ มีความแตกต่างกันอยู่ กระแต นี่นี่ฮอยกระแตกิน เปลือกจะติดยุงสิล่ะครับนี่ต่างกันบ่ ต่างกันกับบ่างบ่ เอฟ ซี วิธีการเบิ่งเนาะ เฮาสิได้ฮู้ว่าเออสัตว์ป่าชนิดใดเพิ่นเข้ามากินต้นไม้นี่เนาะกินบักม่วงชนิดนี้นะ อันนี้ล่ะชัดเจนที่สุดแล้วครับนี่ อันนี้คือบ่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี ตัวนี้ นี่ครับนี่กระจายนี่บ่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่เปลือกน้อยๆครับบ่ใหญ่นี่ แต่ว่าลูกที่เขากินอยู่ไสวะติพี่ครับตกอยู่พี่ นี่ตกอยู่นี่ นี่ อันนี้น่าจะเข้ารอบเช้าครับ รอบตีสามตีสี่เนาะ อันนี้หน่วยเขากินแม่นบ่ เอฟ ซี เปลือกตกอยู่พี่ครับกระจายอยู่พี่เห็นบ่มันจะห่าง ห่างเลยครับนี่ ห่างจากไอ้ ลูกที่เขากินเลย อันนี้ก็ชุดหนึ่งที่มันตกลงมาเนาะคือบ่าวหมูเว้านั่นล่ะหน่วยมันอยู่ข้างเทิงพุ่นครับ พุ่น หน่วยอยู่ข้างเทิงเหลืองๆนั่น จักสิเห็นบ่เห็นเนาะ เอฟ ซี ฮอยมันกัดครับนั่นเหลืองๆน้อยๆอยู่นั่น เขากินคาต้นเลยแล้วเปลือกมันหล่นลงมา นี่แหละครับ เอฟ ซี คือบ่างของแท้ สองสองหน่วยเลยนะครับหนึ่งสองกินคาต้นเลยนะครับสองหน่วย อ่าลักษณะนี้คือว่า บ่างน่าจะเข้าสองโต เอฟ ซี บ่างจะเข้าสองโต ลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้สดๆน่าจะเข้ารอบเช้า รอบคอนสิแจ้ง ตัวนี้น่าจะเข้ารอบแลงหัวค่ำนะครับทุ่มสองทุ่ม ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าบ่างนี่เขาเป็นสัตว์ป่าหากินยามกลางคืน หากินยามกลางคืน แล้วก็กินผลไม้ป่านำกันจังซี่ล่ะ เอฟ ซี เป็นความจริง ที่เป็นจังซี่เนาะ เป็นหยังบ่าวหูคือคือฮู้ว่าติ กะฮู้ย้อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเพิ่นกะ แนะนำ มาว่าเออ มันล่าบ่ได้กินบ่ได้กะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งแหน่ได้ฮู้ได้เห็นเนาะว่าวิธีการหาอยู่หากินของเขาเขากินแบบใดอยู่แบบใดเนาะ เอฟ ซี ความแตกต่างกันเนาะโอ้ย บักม่วง เว้าแล้วก็สิ เก็บเอาบักม่วงซะบ่อืมม่วงกล้วยนะครับนี่หวาน เนื้อจะออกนี่ละเนื้อเขาจะออกสีบ่เหลืองบ่เหลืองจ๋าเนาะมันจะออกลักษณะออกไปทางส้มสีส้มๆสีอันนี้แน่คันเขาสุกแห้งมันจะออกเป็นสีส้มใน เอฟ ซี เนื้อบักม่วงชนิดนี้นะครับ เออ กะยังมีให้เห็นอยู่นะครับสำหรับบ่าง ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ พื้นที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์ โอ้ลูกนี่แม่ตกฝังดินบ่เอาติสาวหน่อยเจ้า เอิ้นสาวหน่อยมาเอาบักม่วง เอฟ ซี สาวหน่อยบ่งึดเลย ได้ไปหลายแล้วบ่แซ่บเด้ม่วงชนิดนี้ ม่วงป่าเด้ เอฟ ซี ครับ เป็นบักม่วงป่า เกิดตามธรรมชาติเนาะเพิ่นบ่ได้เอามาปลูกเด้ เกิดอยู่ในไร่เพิ่นไร่ยางเนาะนี่ไร่ยางป่ายางป่ายางน้อยฮะมือถือได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยกะย้ำนะครับผมเป็นวิทยาทานสำหรับบ่างห้ามล่านะครับผมกฎหมายคุ้มครองนะครับผมเป็นสัตว์สงวนผิดกฎหมายนะครับผม ที่บ่าวหมูมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก็คือว่าเป็นวิทยาทานเนาะแล้วก็ได้ฮู้ว่าผืนป่ายังอุดมสมบูรณ์ยังมีบ่างอยู่เด้อ เอฟ ซี เอ้ยยังมีบ่างอยู่แต่สิให้เห็นโตคือจังสิบ่ได้เห็นดอก เอฟ ซี กันสิคือซองโลกซองหยังเขาเป็นไอ้สารคดีบ่สามารถเฮ็ดได้ดอกบ่าวหมูอัน เอฟ ซี เอ้ยบักม่วงครับเป็นบักม่วงแฝดสองต้นเนาะบักม่วงใหญ่เลยบ่รู้ว่าอยู่มาจักปีแล้ว เอฟ ซี อ่านี่ครับอยู่ชายป่าชายดงอ่าบ่างเขาก็เข้ามาหาอยู่หากินจังซี่ละเอ้าจังใดกะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อไผเบิ่งแล้วถืออกถือใจโอ้โอ้โอ้ปาด เอฟ ซี เอ้ยว่าสิเศร้าเขาคาบมากินฮอดพี่ครับห้อยบ่างเด้ครับนี่ เอฟ ซี นี่นี่นี่โอ้คาบมากินพี่เลยอืมคาบออกจากต้น เอฟ ซี ครับนี่นี่นี่โอ้เข่ามือขึ้นเข่ามือขึ้นนี่ห้อยบ่างโอ้คาบมากินพี่เลยนี่ เอฟ ซี คาบมากินทั้งต้นยางครับโอ้ว่าสั้นว่าสั้นนี่บ่ธรรมดาเด้ เอฟ ซี บ่แม่นว่าเขาสิกินอยู่คาต้นโอ้คาบมากินพี่โอ้นี่บ่างครับนี่เศษน้อยๆนี่กินใหม่ๆซ้ำนี่รอบเช้าครับนี่โอ้บ่างบ่างโอ้พี่คาบโอ้คาบหน่วยนี่มากิน เอฟ ซี เด็ดบ่ครับเด็ดบ่หน่วยบ่แม่นน้อยๆเด้ซ้ำโตมันพุ่นเด้นี่มันคาบมากินได้โอ้แน่นอนแน่นอนคันจังลักษณะบ่าวหมูเบิ่งแล้วหลายโตครับบ่างน่าจะบ่เกินไอ้บ่ต่ำกว่าสามโต เอฟ ซี อ่ะเอาครับซ้ำนี่ละพามาเบิ่งแล้วก็สิกลับแล้วครับผมไปหาหยอดน้ำกรดเอาสาวหน่อยเอาใส่ถุงเนี่ยนี่นี่ เอฟ ซี ต้นเมื่อกี้เป็นบักม่วงกะล่อนต้นนี้เป็นบักม่วงกล้วยหน่วยยาวแน่จักหน่อยเอ้ยเอา คือบ่าวหมูนั่นละเว้าไว้ละครับผม ซอยกันเป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูในเด้อ เอฟ ซี เด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง อ้าวนี่ โอ้ บักม่วงแฝด นี่แหละครับขันสุกแล้วเขาก็เข้ามาหาอยู่หากินจังซี่ละสัตว์ป่า เอฟ ซี เอ้ย โอ้โอ้คือคือให้เบิ่งภาพบรรยากาศก่อนสิจบเนาะ นี่ครับเป็นป่ายางหน่อย ชายป่า อยู่ชายป่าเลย อ่า อ่าอ่าอ่า นี่ทางจะลอดอยู่นี่ เอฟ ซี ผู้ใดบ่เคยเห็นทางเกวียนแต่เก่า นี่แหละครับทางเกวียนแต่เก่าแล้วครับนี่ เอาครับผมซ้ำนี่แหละครับบ๊ายบายครับผม